สวัสดีครับ วันนี้เคิร์มได้ไปพิชิตยอดเขากระโจมอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ก็เคิร์มจะมาให้ดูสภาพรถของเพื่อนร่วมทางของเคิร์มแล้วก็มอไซค์ของเคิร์มครับว่ามีสภาพเป็นแบบไหนครับ หลังจากไปลุยขึ้นเขากระโจมช่วงหน้าฝนครับ ไปครับรับชมกันครับ ผมรู้นะ ช่างอยากมาเขากระโจมเพราะอะไรอะ
เพราะอะไรฮะ
อยากเปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่ใช่ป่ะ
อุ้ย
สองข้างเลยเนี่ยฮะ
แม่งไม่รู้ใครมาทำของผมล้ม
เออ ไม่รู้ใครด้วย
มาอีกทีเอ้าไฟ
อยากเปลี่ยนไฟเลี้ยว แล้วนี่ผมรู้ว่าอยากมาเขากระโจมทำไมอะอยากมาเอาดินเขากระโจมกลับบ้าน
น้องๆไปคุกฝุ่นที่ไหนมา
ดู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 
หาเกียร์ไม่เจอเลยเนี่ย
บอย
โอ้ยตอนแรก
บอย แล้วเราจะเอาไงกับคนนี้ดีนะ เอาเปรียบเพื่อนดูดูดิ
มาถึงเป็น
เฮ้ย ตัวไม่เปื้อนนะโอ้โห
ลาง
นู่น
จะถูกอะ
มันต้องคันนี้
แล้วดู
มาถึงเขากระโจม
แล้วดูรถเคิร์มครับ โอ้ทริปนี้ดูรถเคิร์มนี่ครับ ผู้ประสบภัยทั้งสี่นอโอ้นี่ครับสภาพรถของเคิร์มแล้วก็สิงห์บอยบ้านแหลมครับ โอ้โหดูครับ <laughs> อะไรครับช่างต้อมช่างต้อมว่าไงครับกับคันนี้
รถเกรดดินครับ
อ๋อรถเกรดดินนะโอ้โหดูครับ
ดูดิ นี่ฝั่งนี้
ฮะโอ้ยสภาพเอาดินกลับบ้านครับ
มีของฝากไปให้แม่แล้ว
นี่ไม่ต้องบอกครับ ไตเติ้ลไปแล้วครับ ถามช่างไปแล้วครับว่าทำไมถึงอยากมาเขากระโจม อยากกลับมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวครับ แล้วดูสภาพครับ โอ้โห นี่ครับบางโคลนถึงขนาดถอดเลยครับ แล้วคันนี้ครับ
ไล่เบาไล่เบา
คันนี้รถไถ
รถไถ
นี่ครับ เอาเปรียบเพื่อนนะครับคันนี้ CRF แต่ว่าเอ้ยลื่นไปหลายรอบเหมือนกันนะ <laughs> เกือบไปหลายรอบเหมือนกัน CRF อ่ะ
เหมือนกัน
นี่ครับ โอ้ยอย่างมันครับทริปนี้
ผมไม่เสียท่าแม่งล็อกปุ๊บ
เขาเรียกว่าประสบภัยไหม
ก่อนจะเจอทะเลหมอกมันต้องเจอทะเลโคลนก่อน
นี่เลยครับ ก่อนจะเจอทะเลหมอกสวยๆอย่างนี้ก็ต้องเจอทะเลโคลนที่ เขากระโจมก่อนครับ
นี่เขาอยากนอนเล่นโคลนเขาพูดอยู่
เออใช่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 นี่ครับ อยากนอนเล่นโคลนครับ นี่ครับ สมใจเลยครับ
สมใจ
อะไรนะต้อมตอนเช้าว่าไงนะตอนเช้ามาเขากระโจมว่าไงนะ
เรายังไม่เห็นทางเราอย่าไปกลัวก่อนสิ
เออเราอย่าไปกลัว นี่ครับมาถึงแล้วก็บอกว่านี่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตพอครับ
รู้งี้ไปทำงานดีกว่า
ทำนี่ครับสิงห์บอยคิดถึงทองแรง ช่างนี่คิดถึงคำพูดเมียเลยครับ
บอกแล้วว่าอย่ามาฝนมันตกมันลื่น
นี่ครับ โอ้ทริปนี้สุดๆครับ
เมียได้ดีทุกคน
ก่อนจะเห็นทะเลหมอกต้องเห็นทะเลโคลน
ได้โคลนไปทุกคัน
<laughs> ได้โคลนทุกคันครับ โอเคครับ นี่นะครับเคิร์มก็มาประจนภัยเขากระโจมครับ เดี๋ยวจะลงคลิปลงรูปให้รับชมอีกหนึ่งรอบครับโอ้ในทริปนี้สนุกสุดๆครับ นี่ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวด้วยนะครับ